สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU จะพาพระมามูพระที่ผ่านสถาบันการตรวจสอบ อาจารย์โจ๊ก PSDA นะครับ พระชุดนี้เอกชุมพร ออกให้บูชา3องค์ 2,000 แต่ปรากฏว่ามีคนที่นำเช่าพระชุดนี้ไปตรวจแล้ว เช่าพระชุดนี้ได้ให้เอกชุมพรไปตรวจกับสถาบันของอาจารย์โจ๊กพร้อมกับรับประเมินราคา จับต้องไม่ได้ แต่เอกชุมพรบอกว่า 2,000 ไม่มีคนเช่า หลังจากไปตรวจสอบแล้ว ต้องขึ้นเป็น3องค์ 5,000 นี่นะครับใครว่าจะโหดร้ายนะครับเอกบอกว่า ตอนที่ก่อนผมเอกชุมพรนำพระทุกชนิดที่ตัวเองมีอยู่นะครับ ไปตรวจสอบกับทุกแห่งนะครับและที่สำคัญคือ ใช้ความรู้เรื่องการจับพลังที่ตัวเองไปเรียนมานะครับ เอกเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเอกชุมพรนะครับว่าคนที่นำพระได้พระของเอกชุมพรเนี่ย เขาไปตรวจสอบทุกที่เหมือนกันนะครับยิ่งกว่าเจ้าของพระอีกนะครับเพราะเอกชุมพรบอกว่า ถ้าให้ใช้ทุนแบบนี้ไปตรวจสอบนะครับ ไม่ขายพระดีกว่าเพราะว่าไม่พอราคาการตรวจสอบนะครับคนไปตรวจสอบนี่เขาก็เจ๋งเหมือนกันนะครับซื้อพระหลักพันค่าตรวจสอบหลักหมื่น แล้วที่สำคัญคือถ้าจะเดี๋ยวเราจะคุยกับเอกชุมพรนะครับว่าเขาแฮปปี้กับผลการตรวจสอบยังไงนะครับ สวัสดีครับผม
อะไรครับ
เอกเราทำคลิปตรงนี้กัน ประมาณ 2-3 เดือนครั้งหนึ่ง
แล้วแต่งานนะว่ามีงานมีเดือนไหน
พี่เอกชุมพรพอออกคลิปทันทีทำไมยังไม่มีคนซื้อพระหรือหลังจากออกคลิปไปแล้วถึงมีคนซื้อพระ
หลังจากออกไปมั้งผมว่าส่วนใหญ่ก็บางคนก็รอเงินเดือนหรือว่ารอความพร้อมด้านการเงินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมคิดเอาเองนะ
ครับ คือมันไม่ได้ผลทันในทันที
อย่างละครับ เหมือนเราก็ต้องทำคลิปไปก่อนแล้วแต่ใครเหมือนถ้าพระเลือกเจ้าของก็คงเรียกมาซื้อเองแล้วคิดประมาณนี้
คิดประมาณนั้น พระชุด2องค์ไอ้3องค์ 2,000 บาทนี้ไปดีไหมใหญ่ได้ดี
ก็คนเช่าไปเกือบหมดแล้วตอนนี้เหลือไม่กี่ชุดแล้ว
คนเช่าไปเกือบหมดแล้ว ตอนนั้น 2,000
3 องค์ 2,000
3องค์ 2,000 เขาสงสัยไหม
ก็บางคนก็ถามว่าบางคนก็ว่าพระถูกมันไม่ใช่ไง
พระถูกไม่แท้
พระถูกไม่แท้ พระแท้ไม่ถูกอะไรประมาณนี้คนก็พูดอย่างนี้
โอเค ไอคนที่เช่าไป3องค์ 2,000 เขาจ้างเอกไปตรวจสอบกับอาจารย์โจ๊ก
ครับ
ยังไงเล่าให้ฟัง
เขาจ้างไปหลายที่แล้ว อาจารย์นารามก็ช่างผมไป
เดี๋ยวก่อน คือแทนที่เราจะต้องไปตรวจสอบเองเปลืองตังค์เพราะ ค่าไปตรวจสอบแพงกว่าค่าพระที่เราไปขาย
ใช่ใช่ครับ
อย่างเขาซื้อไป 2,000 นี่หมดค่าตรวจสอบเป็นหมื่นเหรอ
โดนไปเกือบน่าจะ20,000นะ
ซื้อไปพระไป 2,000 ค่าตรวจสอบ 20,000
ซื้อพระไปหลักพันนะเขาซื้อหลายองค์นะหลายองค์แต่ว่าไปตรวจอ่ะโดนไปหลายหมื่น
อะไรพัน
ก็ซื้อไปหลักพันแต่โดนค่าตรวจไปหลายหมื่นนะ
เอ้ยพอเขารู้ข่าวแล้วเขา happy ดิ
ก็ happy เลย ยิ่งรู้ว่าติดรางวัลที่หนึ่งยิ่ง happy ใหญ่
อันนี้เดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อนอันนี้เขาประเมินราคา
ครับ
อ่านราคาประเมินให้ฟังหน่อย นี่นะครับราคา 2,000 บาท3 องค์ 2,000
อันนี้ชุดเป็นชุดใหญ่ได้ดีนะอันนี้ประเมินไว้70
แก
ล้านนะ
นี่ตอนปล่อยไปเท่าไหร่
ตอนปล่อยไปนี่ผม 3 องค์ 2,000
3 องค์2 3 องค์ 2,000 แต่ราคาประเมิน 70 ล้าน
70 ล้าน อันนี้องค์เดียวนี่2,000องค์นี้2,000
องค์นี้องค์เดียว
2,000
เขา
ประเมินไป20
ลอง
ล้านไปคือร้อยพันอีกพันเท่า ไม่ใช่ร้อยนะพัน
เฮ้ย
ผมว่าหมื่นได้มั้ง
20 ล้านเหรอ
เนี่ยประเมินไป20 ล้านนี่ผมไม่ได้นั่นนะ
ค่าประเมิน
ประเมินราคาพระองค์นี้20 ล้าน
แต่เช่าจากเอกชุมพร 3 องค์
2,000
2,000
2,000 3 องค์ 2,000นะใช่
ก็ตกใจไหมราคาที่เขาประเมิน
ถามว่าตกใจไหมมันก็ไม่ตกใจแล้วเพราะว่าการ
ราคาประเมินคือราคาประเมิน
แล้วแต่ก็เหมือนที่ดินอ่ะการตกลงการซื้อขายก็มันจะอีกอาจจะอีกราคาหนึ่งก็ได้เราก็ไม่รู้แต่ว่านี่เขาประเมินมาว่าก็โอเคเราก็
ครับ เรา
แต่เรา
ไอสถาบันประเมินพระเราจ่ายใต้โต๊ะไม่ได้นะอยู่ที่เขาประเมินราคาให้
ครับ ไม่ใช่ว่าจ่ายใต้โต๊ะไม่ได้แค่ผ่านการตรวจสอบก็จ่ายไม่ได้แล้ว
ครับ
อย่าว่าแต่ประเมินเลย
ครับ ไอ้เอกอย่างกับไปปกกับสะพานอาจารย์โจ๊กนี่ใช้เวลานานไหม
ใช้เวลาเกือบ2 เดือน
ทำไม
มันมีขั้นหลายขั้นตอน
อ่า
ไหนจะนัดคิวพอนัดคิวเสร็จก็ต้อง เอาพระไป
ครับ
ผ่านไม่ผ่านเราก็ไม่รู้
ครับ
ก็ต้องเดินทางใช่ไหมแล้วก็เสร็จก็พอผ่านแล้วก็เขาก็จะส่ง ใบ cer มาให้อีก
อ่า
แล้วก็ถ้าเราส่งประกวดมันก็จะมีรอเวลา
ครับ
แล้วก็รอเวลาเสร็จถ้าเราได้ที่หนึ่งสมมติเราได้ที่หนึ่งเนี้ยก็จะทำใบประเมินราคาให้ฟรี คู่หนึ่ง
ถ้าได้ที่หนึ่งเนี่ยเขาจะทำประเมินราคาให้ฟรี
พอประเมินราคาก็ชุดเนี้ยเฉพาะใบประเมินนี่8,000แล้ว
อ่า
ถ้าไม่ติดที่หนึ่งนะ
อย่างเงี้ยใบประเมินอย่างเงี้ยใบละ 8,000 ซื้อพระไปองค์ละ
8,000
2,000 ไอ้3 องค์ 2,000 ค่าประเมิน 8,000
ค่าตรวจสอบอีก 3,500 ค่าประกวดอีก 2,000 โดนคิดดูโดนอะไร
คือราคาพระนี้
โอ้ไปไกลแล้วไปไกลกว่าราคาพระอีก
เคยถามไว้เขาเคยถามคนให้คนซื้อเขาส่งไปประเมินไหมเขาทำไปเพื่ออะไร
เขาอยากทำให้ลูกหลานของเรา เราก็ไม่รู้แต่เขา เอาผมว่าเอาที่เขาสะดวกอะ สะดวกเขาแต่ว่ามัน
นี่
ให้ผมไปก็ต้องมีค่าให้ผมไปนะ
ค่าใช้จ่าย
เพราะผมก็ต้อง
ที่เราไปนี้เราคือที่เอกไปเนี่ยเพราะว่าเรามีแต่ได้กับได้เราไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย
เพราะว่า
เราได้ความรู้ด้วยได้ที่สำคัญคือได้ปรับราคาพระ
ก็เราไปตรวจอันทุกวันเนี้ยผมก็ส่งงานอะแทบจะทุกงานที่ว่า
ที่ไปรษณีย์ไทยที่สายวิทย์เนี่ย
ที่พี่ใจเทพมาทำคลิปอะผมส่งในพระชุดเนี้ย ไม่สามงานที่พี่มาทำอยู่นะเอาพี่ก็มีคนถ้าว่าเขาติดตามก็น่าจะรู้ว่างานไหนนะผมพระชุดเนี้ยผมส่งเกือบทุกงานแล้ว แต่ผมก็ต้องการ ดูที่ว่าตรงนี้มันได้ไหม
เขา
ที่ว่าเขาไปกันอะ
ดูว่าเขาตัดสินเหมือนกันมาเราไหม
ใช่เราก็ต้องไปหลายๆที่
คือแท้ไม่ได้แท้สายวิทย์เนี่ยจริงอยู่นะครับแต่ไม่ได้แท้สนามเดียว
ไม่ได้แท้ใช่ครับมันต้องลง
ลงหลายสนาม
แล้วเราปล่อยราคา ผมว่ามันหนึ่งแล้วผมต้องใช้ทุนในการเดินทางหลายอย่าง การศึกษาพระมันก็เหมือนการเรียนนะ ต้องลงทุน
ซื้อพระ 3 องค์ 2,000 ค่าตรวจสอบ
ค่าตก
8,000 เอ้ย
เป็นหมื่นต่อองค์ถ้า
3 อันนี้ชุดนี้ของอนุนายกยกมาหน่อยเอก
อัน
อันเนี้ยค่าตรวจสอบเท่าไหร่3 องค์พระ
นี้เหรอนี่เฉพาะค่าตรวจนะองค์ละ 3,500 สามองค์เท่าไหร่นะ
3 องค์ 15,500
แล้วรวมค่าประกวดอีกประกวดอีกองค์ละ2
นี่ปรากฏยัง
ประกวดเรียบร้อยแล้วได้ที่หนึ่งมาเนี่ย
ได้ที่หนึ่งมา
แล้วก็ทำใบประเมินราคาให้ฟรี แต่ถ้าใบประเมินเนี่ยถ้าเราไม่ติดรางวัลที่หนึ่งอ่ะแล้วเราไปทำอ่ะอย่างน้อยๆต้องมี 8,000 หรือ 8,500 ที่ผมไปสอบถามอ่ะ
นี่นะครับสายวิทยาศาสตร์เขาเล่นแบบนี้นะครับ เอกเขาประเมินเท่าไหร่นะ
70 ล้าน
เดี๋ยวก่อน3 องค์เนี่ย
70 ล้าน
3 องค์ 7
นี่ผมไม่ได้ เมคขึ้นมานะนี่ผมทำแบบว่า ท่านใดสนใจเหมือน เราก็ไม่ได้โฆษณาให้เขาแล้วแต่ว่าเราไปทำมาไง
ประเมินมา
ไปประเมินมา
เขาแถมงานประกวดมา
ใช่
3 องค์ 70 ล้าน
ใช่
เอกปล่อยไป2 องค์3 องค์ 2,000 ตอนนี้ออกปล่อยพระถ้าเขาประเมินแบบนี้เฮ้ยปล่อย 2,000 ไม่ได้แล้วดิ
ก็ผมปล่อยองค์ละ 2,000 เหมือนเดิม
แต่ก่อนนู้น3 องค์
แต่เดี๋ยวนี้องค์ละ
2,000
2,000
เดี๋ยวนี้องค์ละ 2,000
แต่ถ้าสามองค์ผมเอา 5,000
5,000
แต่คุณจะไปตรวจสอบอะไรก็ ไปออกเองเพราะว่าค่าตรวจมันแพงกว่าอยู่แล้ว
เอกชุมพรไม่ได้มีความสนิทสนมกับอาจารย์โจ๊กเป็นการส่วนตัว
ไม่เคยเจอ
เอกชุมพรทำไมว่าเอ้ยมึงไปเขาบอกว่าเอกมึงไปตรวจอาจารย์โจ๊กให้หน่อยไหม
ใช่ เขาบอกว่าได้ใบ cer เนี่ยงานเนี่ยคือทุกงานแล้ว แต่ส่วนมากที่ให้ตรวจก็ ไม่ใช่ว่าหรอกผมอาจารย์ท่านนี้ตรวจนะก็ ผ่านอย่างน้อยๆ ผมว่า 100% แล้ว
อาจารย์สุเทพ
ตรวจ
อาจารย์สุเทพโพมั่นพอผ่านอาจารย์สุเทพเนี่ยสบายใจได้แล้ว
100% แล้วเกือบ 100% แล้ว
ครับ
100% นะผมว่าผมมั่นใจอ่ะ
ครับ
แต่เนี่ยมันเกิน100แล้วถ้าไปก็ ราคาขนาดเนี้ย
เอก3 องค์70 ล้านเอกไปแค่2,000 3 5,000
ใช่
ถ้าใครได้เป็นล้านนี่นะซื้อเป็นล้านนี่อันนี้ยกให้ทั้งถาดเลย นี่นะครับ คือไอเนี้ยเหมาให้ทั้งถาดเลยล้านหนึ่งเหมาได้ไหม
แล้วถ้าที่แต่ที่มาพวกเนี้ยผมมาจากทหาร เสในค่ายโดยเฉพาะเลย มันมาจากต้นทางเราถ้าผ้าหนึ่งเราต้องดูที่มาก่อนว่าที่มามันมาจากไหน
ครับ
ไอเนี่ยมาจาก ในกรมเลยในค่ายธนรัตน์หน้าบ้านผมอะ คือมันที่
คือจะมาได้ไม่นาน เพราะว่าเสมันทหารเกษียณเริ่มอายุน้อยลงน้อยลง
ใช่ครับ
ไม่เริ่มไม่ทันแล้ว
แต่ว่าเนี่ยเขาแบ่งมาให้ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วเพราะคนเหมาไปมั่งอะไรไปมั่ง
คือถ้าใครเหมาฐานนี้ล้านหนึ่งให้
ไม่ต้องถึงล้านแล้ว
เฮ้ยให้ล้านหนึ่งก่อนตั้งราคาไว้ก่อน นี่นะครับเพราะว่าเขาประเมิน3 องค์ 70 ล้านถ้าใครได้ทั้งฐานนี้นะครับล้านเดียวไป
3 องค์ 70 ล้าน เอาถ้ามีตัง
ถาดละล้าน
ก็มา <laughs> แต่ถ้ามีงบน้อยก็มาคุยกัน
เฮ้ย
องค์ละ 2,000 พอ
คิดว่าเขาถ้าจะไปต่อยต่อนี่เขาต้องปล่อยเป็นแสน
ผมก็ไม่รู้ไงแล้วแต่เขาเลยตรงนั้นเพราะ
เขาเก็ บไว้ให้ลูกหลาน
ไม่รู้เขาจะไปปล่อยหรือเขาจะเก็บเราไม่รู้ไงมันเรื่องของเขาแล้วตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของเราแล้ว เรื่องของเราคือจบคือเราขายเข้าไปแล้ว
จบไปแล้วแต่เราบริการต่อว่า ไปตรวจสอบให้
ใช่ครับ
อย่างกับวันนี้ก็มาประกวดให้
ก็เหมือนใครต้องการในแต่ละองค์เนี่ยสมมติแต่ละองค์เนี่ยก็เหมือนที่ผมบอกทุกคลิปอะเพิ่มตังค์ให้ผม1,000จะแต่ผมขอเน้นงานที่แบบ พี่ไตรเทพสนับสนุนเนี่ยนะ3 งานอาจารย์สุรพลคุณกันพี่ใหญ่
เฮ้ยต้องเลือก
ถ้าจะเอาไป cer
คือเขาดูกรรมการเขาไม่ดูว่าออกคลิปกับผม
ใช่ ด้วย ด้วยแหละ
เขาดูช่องที่ออกคลิปกับผมงานที่ออกคลิปกับผมแล้ว เป็นงานที่กรรมการเขาเจ๋ง
ใช่ครับ ถ้าจะเอาใบ cer นะสมมติแบบเฮ้ย ผมต้องการใบ cer ชื่อผมอะไรเงี้ย ได้จัดให้ได้
แต่จะเลือกเฉพาะงานที่มีคุณภาพเท่านั้น
ก็หนึ่งแล้วเอาวงเล็บเลยว่า3 งานที่พี่มาทำคลิปอยู่
สามงานงานอื่นไม่กล้าไปทำหรอกหรือกลัว
ไม่ได้กลัวครับ เอา
คือเราไม่รู้จักกรรมการ
แล้วอย่างผมมาทำปุ๊บผมก็ได้มาทำคลิป ก็มาทำคลิปกับพี่ด้วยจะได้จบไปได้ทีเดียว
มันได้หลายต่อเว้ย
อ่า
ยิงนกเดียวยิงนกนั้นเดียวได้ทั้งป่าเลย
<laughs> อ่า
อ่ะเดี๋ยวเรามาจับพลังให้ดู
ครับ
วันนี้ศาสตร์จับพลังนี่นะครับใครเอ้ย คนยังมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลอยู่ไหม
ก็บอกหมดแล้วเรื่องความเชื่อแล้วแต่วิจารณญาณนะบางคนก็เชื่อ
แล้วแต่วิทยาญาณเชื่อไม่เชื่อไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่
ทำให้ดู
ใช่ครับ
นี่
มัน
เอกก่อนจะได้มา
ไอ้พลังงานไอ้พลังนี่มันคือพลังงาน
ครับ
พลังงานที่ท่านเหมือนพลังจิตอะ
ครับ
พลังจิตก็คือพลังงานชนิดหนึ่ง
ครับ
เหมือนคล้ายๆถ้าเปรียบเทียบเหมือนคล้ายๆ Wi-Fi อะ มันเราไม่เคยเห็นว่าเป็นยังไง
สัมผัสแต่จับต้องไม่ได้
แต่เรารู้ว่ามันมีอยู่แล้ว
มี
แล้วบางคนก็ที่ว่าเช่าไปแล้วเอาไปรถชนรถคว่ำมาแล้วก็
ประสบการณ์เหรอ
อ่า แล้วแต่ไงแล้วแต่ไงไอ้เรื่องพวกนี้นะถ้า ประสบการณ์พวกนี้ถ้าไม่เจอกับตัวเองอ่ะยังหาว่าเราขี้โม้อีก หาสร้างเรื่องสร้างนี่สตอรี่ขายพระอีก มันแล้วแต่ คุณเชื่อแบบไหนอะไร
คือไปเนี่ยนะครับถ้าคิดว่าเป็นการแอบอ้างนะครับคุณไปแจ้งความจับได้เลยว่าเอกโกหก
ใช่ครับมันไม่มีแอบอ้างหรอกผมไม่มาค่ะไม่มาเอาแบบราคานี่มาแอบอ้างเรา ต้องเป็นล้านหรือว่าหลายล้านนั่นถึงจะแบบ นี่2,000องค์ละ2,000ใครจะมา เสียเวลา
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะจับพลังพุทธคุณให้ดูว่า เราจะถามที่ตรงกันข้ามก่อนว่าเป็นพระวัดระฆังหรือเปล่า
ครับ
หรือเราได้ไหม
ได้ได้หมด
ทำให้ดูนิดหนึ่ง
พระองค์นี้เป็นใช่วัดระฆังไหม ไม่ค่อยกระดิก แต่เสานี่ยืดได้นะ
ยืดหน่อยยืดหน่อย
ยืดให้ยาวๆอ่ะ
พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังวัดถามว่าเป็นวัดบางขุนพรหมก่อน
ฟังผม
นี่นะครับพระสมเด็จองค์นี้เป็นกลุ่มวัดบางขุนพรหมหรือไม่ โอเค เราจะถามคำถามอีกคำถามหนึ่งกับองค์เดียวกัน เป็นพระสมเด็จวัดระฆังออกวัดระฆังหรือ
วัดระฆัง
ไม่
ขยับหน่อยๆ
อ๋อไม่ขยับแล้ว
ขยับหน่อยๆอ่ะ
มีเชื้อวัดระฆัง
น่าจะไม่ บางคนก็ตีเป็นแม่พิมพ์วัดระฆัง แต่บางคนก็เรียกสองคลองแล้วแต่ไง
ครับ แล้วแต่ นี่นะครับ
เนี่ย
เฮ้ย
บางชุดบางคนก็เรียกชุด
ตอนนี้เลือกไม่ได้แล้วนะครับคนอื่นเขาเลือกไปหมดแล้ว
ใช่ครับ แล้วชุดใหญ่ได้ดีก็เหลือไม่กี่ชุดแล้วด้วย เพราะตอนนั้นเปิดกันก็
เปิด 2,000 3 องค์ 2,000 คนไม่สนใจ
ถามว่าสนใจไม่สนใจไงสนใจถึงหมดไง แต่ว่านี่ผมก็มาทำคลิปเหมือน หนึ่งและให้คนที่ว่าเคยเช่าผมไปอ่ะ
สบายใจ
ด้วย
เฮ้ยใครท้าครับพระเอกชุมพรไปก่อนนะนี่ครับคุณไม่ต้องไปตรวจแล้วมีคนเสียเงินไปตรวจให้แล้ว
ใช่ครับ
เพราะค่าตรวจแพงกว่าค่า
ใช่ค่าพระ
พระ
หนึ่งแล้วผมก็ได้คนที่ว่าจะได้มั่นใจอีกสักนิดนึงเพราะว่าเฮ้ย มันก็ผ่านตรงนี้
นอกจากผ่านงานประกวดแล้วผ่านการตรวจสอบ
ใช่พลังงานแล้วผ่านพุทธคุณแล้วก็ยังผ่านวิทยาศาสตร์อีก
ครับ นี่นะครับแท้สายวิทยาศาสตร์ตรวจสอบได้
แต่ผมก็ ไม่เอาแพงนะถึงเขาจะประเมินมา70 ล้าน100 ล้านอะไรผมก็ขาย
เฮ้ยวันนี้เอาพระไปขึ้นกล้องอาจารย์อ้วนไหม
เถอะ 2,000 ยังไม่ค่อยมีเวลาเพราะที่บ้านผมมีกล้องอยู่แล้ว
อ้วนพระทอง มีกล้องอยู่แล้ว
ผมนั่งส่องมาทั้งวันแล้ว พระทุกองค์ส่วนมากผ่านตาผมก็หมดแล้ว
เฮ้ยถ้าเนื้อไม่ได้นี่จะไม่ปล่อยต่อ
ก็พระเนี่ยบางคนก็ถามผมว่า มันพิจารณายังไงผมให้ จะบอกไง3 กอแล้วกัน
ก่อนเลย
นะ อันดับแรกต้องเก่าก่อน
เก่าก่อน เล่นพระแบบสามกอเก่าแก่
แล้วก็แก่ แก่ง
เก่าแก่แก่ง เล่นพระแบบสามกอตำราขึ้นมา เป็นนิยามของเอกชุมพรเอง
ผมนั่งคิดขึ้นมาก็เก่านี่ก็คือว่าไม่ใช่ว่าแต่ว่าบางองค์ก็เหมือนใหม่นะ
สามกอ
แต่ความเก่ามันก็เหมือนที่ผมบอกทุกคลิปแบบว่าเก่ามันก็ต้องพิจารณาจาก เราต้องพิจารณาธรรมชาติของพระกุว่ามันเก่าแบบไหน
ครับ
ธรรมชาติของพระหีบมันเก่าแบบไหน ถ้าพระหีบเนี่ยมันจะเหมือนใหม่มาก
พี่เอกได้พระหยิบมาไหม
ก็อันชุดนี้พระหีบ
นี่ชุดนี้เอาให้ดูหน่อย
อันนี้มาส่งงานได้ที่หนึ่ง ชุดเป็นเจ้าภาคีองค์ใหญ่
มาประกวดเหรอ
ประกวดได้ที่หนึ่งงานที่ใหญ่
งานประกวดได้ที่หนึ่ง
ครับ
สบายใจได้แล้วแต่ไม่ปล่อยต่อนะครับมีแค่มีกี่ชุด
มี3 ชุดเอง
มี3ชุด
ได้มาน้องมันให้น้องแบ่งให้มา แล้วถ้าใครเช่าบางขุนพรหมผมก็มีพระแจกด้วย
นี่นะครับ พระอุ๊บนี่ยกมาทั้งถุงเลย
พระของพี่ใหญ่
ถ้าใครเช่าชุด3องค์ 5,000 ได้พระแจก ขอ
ถ้าองค์เดียว 2,000 นะขอ 2,000
ถ้าเช่าองค์เดียวขอ 2,000 มีแจกองค์หนึ่ง
แจกถ้า
อันนี้นะครับพระ
2,000 แจกพระนี่2 องค์
เดี๋ยวก่อน พระชุดนี้นะครับ พี่บอยไก่ชนเขาไปตรวจกับอาจารย์โจ๊กแล้ว
ก็เท่ากับ เนี่ยผมรับมาผมก็
เดี๋ยว
ผมแจกให้หมดอ่ะ
ตอนนี้แจกให้ก่อนนะครับถ้ามีลูกคนไหนไปตรวจกับอาจารย์โจ๊กอีกแจกไม่ลงแล้ว
ไม่ก็แจกไปเถอะผมได้มาพี่ได้มาเยอะไง
นะ
แต่ส่วนมากผมได้มาผมแจกหมด
นี่นะครับเป็นพระที่
ก็ใครเช่า 2,000 ก็เนี่ยก็ แจกพระ2 องค์
แจกพระ2องค์ คือราคาเหมือนพระเก๊แต่แท้
ครับผมไปตรวจได้ขนาดนี้ก็ พระ
อันนี้เป็นถ้วยเป็นอะไรนะครับใครตรวจให้คือเช่าพระผมแนะนำให้ครับคือ ไปตรวจมาหลายๆที่หน่อย
ครับไปตรวจหลายแล้วอันดับแรกเราก็ต้องมั่นใจตัวเองก่อนอันดับแรก
ครับ
แต่ว่าให้ดีไปตรวจหลายๆที่ดี
แท้สถาบันเดียวแท้งานเดียวนี้ยังไม่ปลอดภัย
แต่ผมก็ พระชุดเนี้ยบางผมเนี่ยผมส่งมา3 งานแล้วที่ว่าพี่ทำคลิปอยู่ ผมส่งเกือบทุกพิมพ์แล้วด้วย
งานน้องกันงานอาจารย์สุเทพงานน้องกันงานอาจารย์พล
อาจารย์ งานพี่ใหญ่
งานพี่ใหญ่3 ครั้ง
เกือบทุกพิมพ์ด้วยเหมือน
เกิดทุกปีด้วย
ไล่ส่งเหมือน รอบนี้เอาพิมพ์ใหญ่รอบนี้เอาพิมพ์เส้นได้พิมพ์เจดีอะไรเงี้ยมันจะได้หลากหลายไง
ครับ ครับ
จะได้รู้ว่าแต่ว่าพระมันเรามั่นใจแล้วมันมาจากที่เดียวกัน มาจากลังเดียวกันเขาเรียก
นี่นะครับเอก อยู่ชุมพรหรืออยู่ไหน
ตอนนี้อยู่2 ที่
ปรานบุรีกับชุมพรไกลกันไหม
ก็นั่งรถจนใกล้แล้วนะ
นั่งรถจากชุมพรมาประกวดพระที่ กรุงเทพพักที่ปรานบุรีก่อนแล้วก็มาอีก วันนี้กลับไหนกลับปานหรือกลับชุมพร
น่าจะกลับปาน
กลับปานก่อนนะครับ รีบซื้อไว้นะครับตอน
แต่ชุดนี้จะหมดแล้วนะเหลือไม่เยอะแล้ว
เดี๋ยวไอ้ชุดนี้ชุดเบญจานี้
ไอชุดที่จะประเมินสามองค์70 ล้านเนี่ยไม่เหลือไม่เยอะแล้ว แต่ชุดนี้ยังพอมี
ไอ้ ชุดนี้กำลังเดี๋ยวจะทำคลิปเปิดใหม่นะครับเบญจภาคี3ชุดละ
9,999 พร้อมใบเซอร์
9,900 พร้อมใบเซอร์ ใบเซอร์ไง
ก็ถ้างานหน้านี้ก็งานของพี่กันมั้ง
พร้อมใบเซอร์ พร้อมใบเซอร์งานประกวด
เป็นชื่อของท่านอ่ะท่านไหนที่มาเช่าพระก็จะเป็นชื่อของท่าน
นี่นะครับ
หนึ่งใบชุดหนึ่งแล้วก็พร้อมใบเซอร์
ผมว่าต้องมีคนเอาใบเซอร์
แต่ถ้างานพี่ใหญ่ก็จะเป็นบัตรรุ่นใหม่ smart card
smart card ง่ายขึ้นนะครับ
แล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็
ติดต่อเอกชุมพรคุยกันโดยตรงนะครับทางช่องนำเสนอให้ดูนะครับ ตอนแรก3 องค์ องค์ละ 2,000 3 องค์ 2,000 คนหัวเราะตอนนี้
ผมแถมให้ด้วยบ้างตอนนั้นที่ไปทำโปรแถมซื้อหนึ่งแถมสอง
ครับ ซื้อ1แถม2ด้วย
อันนี้ก็แถมพระพี่ใหญ่นะ
ตอนนี้เป็นแถมซื้อ1แถม2นะครับเดี๋ยวไปมีคนสบายใจได้นะครับว่าซื้อพระสายวิทยาศาสตร์เนี่ย
องค์ละ 2,000
ไม่ว่าคนขายจะตรวจ คนเอาไปซื้อคนซื้อไปเขาไปตรวจอีก
ครับ
หวานหมูคนขายเลย
แล้วบางทีซื้อมาเสร็จมาส่งมาให้ผมดูผมว่าเออพระชุดนี้ผ่านสถาบันนี้แล้วเราก็ ไม่ต้องนั่นไปแต่บางทีเราก็คัดของเราที่ว่ามีก็ไปส่งบ้าง
นี่นะครับ ขอบคุณเอกชุมพรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะถ้าใครดูคลิปนี้ก่อนก็ไปดูคลิปชุดเบญจภาคีใครดูชุดเบญจภาคีก็มานี่ก่อนนะครับ
ครับ
มาก่อนเลือกก่อน มาที่หลังหมดสิทธิ์เลือก
แต่ตอนนี้ชุดใหญ่ได้ดีเหลือน้อยแล้ว
มาก่อนได้ราคา 2,000 ตอนนี้ถ้าใครมาหลังจากนี้นะครับ แต่ก่อนนู้น3 องค์ 2,000
ยิ่งเหลือน้อยราคายิ่งแพง
ยิ่งเหลือน้อยไม่ใช่ยิ่งเหลือน้อยยิ่งผ่านการตรวจสอบที่สถาบันที่เขาใหญ่ขึ้นแพงขึ้น
แล้วด้วยแล้วมันเหลือน้อยไงพอออกคลิปหนึ่งมันก็
หมดไปเรื่อยๆ
แต่ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วชุดเนี้ย
ครับผมขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
แสงมันได้
ได้ไหม